สองหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมนายกิตติ์โภคิน ธนบดีพุทธิพัทธ์นะครับ เลขที่ห้าห้องหกเก้าครับ จะมาร้องเพลงส่งครูครับ ผมจะอัดคลิปเดียวรวดเลยนะครับผม เอ่อเริ่มแรกขอเป็นเพลงนี้ก่อนสำนวน go ครับ go go ทำนองทำนองเพลงปีใหม่ แต่อะไรก็ได้ใช่ไหมงั้นครับหนึ่งสองพร้อมไป Go ahead ก้าวหน้าพัฒนา Go up ราคาสูงขึ้น Go down ลดลงและพ่ายแพ้ Go up ไฟดับระเบิดตูมตุ้มตุ้มตุ้ม Go along ทำต่อไป Go up เนอรอเอ้ย Go after รอติดตาม Go out ออกไปละสมัย Go back กลับไปสวัสดี ต่อไปครับ เพลงสำนวน get ทำทำทำนองลอยกระทง แต่ไม่ค่อยคุ้นก็นี่นะ มัน Get รอดไปให้พ้น Get down to ลงมือทำ Get away หลบหนีและ Get ready พร้อมเพียงเลี้ยงพัน และ Get you to คุ้นเคยและชงชิน และ Get off ไลกำจัด และ Get อากรติดต่อ สื่อสาร Get out ออกไปไกลไกลไกลไปไกลไกลไกล Get โจลุลวง ผ่านไป Get over me ชัยชนะ Get better หายป่วย สุขใจ ต่อไปครับสำนวน look ทำนองสามสิบยังแจ๋วก็จะขอเปลี่ยนนะครับ Look up เงยหน้าหาคำ Look out ระวัง Look out down ดูถูก Look over ต้องตรวจสอบ Look ไกลอะไรดูเหมือน Look down ดูเศร้าดูซึม Look forward to ตั้งหน้าตั้งตา Look into สืบอยู่เรื่อย Look up to นับถือนับถือ Look for เท่ากับอยู่ search for มองหาและค้นคว้า ต่อไปครับ สำนวนโฮครับทำเพลงแมคโดนัลล์แต่ขอเปลี่ยน Hold over เลื่อนยึดกำหนด Hold you จงหุบปากได้ไหม Hold on or you on ยืดจะซื้อท้ายเอาไว้ก่อน Hold back ลังเล Hold up ลีลอ Hold for บรรยาย Hold up แปลว่าจีนหรือน่วงเหนียวนะครับ ขอบคุณครับผม อันนี้ก็ครบแล้วใช่ไหม เหลือคำนองหนึ่ง เหลืออะไรอ่ะ gerund นะ ต่อไปเป็นสูตรจำ gerund นะครับ ออกสอบบ่อยทำเพลงลอยกระทง Enjoy en ต้องแปลเลยวะ Enjoy
ไม่ต้องไม่ต้องแปล
Enjoy and avoid practice Keep a meeting over เป็น adjective นะครับ ต่อไปก็เป็น rise แปลเตียงตัวเป็นสนุกหลีกเลี่ยง ฝึกซ้อมทำต่อไปจินตนาการคนกับการเสี่ยง เอ้ยเย้ Admit deny My misconsider finish complete delay แปลว่ายอมรับ ปฏิเสธรังเกียจคิดถึง พิจารณาทำเท็จทำให้สมบูรณ์ทำให้ราชา ต่อไป recall resist และ resent แปลว่าระลึกถึงต้านและขุ่นเคือง Recommend endure defer แนะนำอดทนเลื่อนออกไปเข้าใจไหม Appreciate Suggest Dislike Detain Excuse Escape แปลว่าเห็นคุณค่าแนะนำไม่ชอบเกลียดให้อภัย นี้โอ้ต่อไปก็ fancy feel like postpone fancy แปลว่าชอบ feel like รู้สึกอยาก
ส่งกันที่หลายๆท่านคุ้นเคยนะฮะ
postpone แปลว่าเลื่อน can stand can bear busy ตามตรงตัว
ก็ ดูจะไม่อยากคิดถึงหรอกนะ
ทนไม่ได้ ทนไม่ได้
ถ้าอยากคิดถึงแฟนเก่า
ยุ่งทำไม busy แปลว่ายุ่งนะครับ
แล้วก็เราก็จะ
appreciate
รู้สึกนะว่าเขาจะจำเราได้อยู่หรือเปล่า
quiet understand เห็นคุณค่า หยุด
นอกจากชื่อฉันแล้วเขาจะจำ
เข้าใจ tolerate
ความดีๆของฉันได้อยู่หรือเปล่า
mention discuss tolerate อดทน mention กล่าวถึง discuss อภิปราย ขอบคุณแล้วครับ ครบห้าเพลงแล้วครับ ขอบคุณครับผม
มีไหมครับผมยังสามารถส่งเพลงได้นะครับผม
มึงว่ากูจะเต็มไหม